สวัสดีครับพบกับ TumDIY นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอให้ปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็มีแต่เรื่องดีๆนะครับ คลิปนี้นะครับ ซ่อมบำรุงนะครับ โถสุขภัณฑ์นะครับ ที่เราใช้ขับถ่ายกันนะครับ โถสุขภัณฑ์ผมเกิดมีน้ำซึมน้ำรั่วตรงถังพักน้ำนะฮะผมก็เลยจะมาเปลี่ยนซีลยางต่างๆ ที่เป็นจุดเชื่อมนะครับ ก็มีตรง ผมซื้ออะไรมาละก็คือเป็นน็อตนะฮะ อันนี้ผมไปซื้อในโฮมโปรมา ไอ้ลูกยางตรงหัวน็อตเนี่ยพอดีมันหมดผมก็เลยซื้อมาเป็นชุดไปเลย ก็เปลี่ยนน็อตไปด้วยเลยนะครับผม แล้วก็ยางรองถังพักน้ำนะครับ ก็ซื้อมาด้วยก็เปลี่ยนไปในคราวเดียวกันเลยนะครับผม อีกชิ้นหนึ่งนะครับผมที่ผมจะเปลี่ยนก็คือ วาล์วน้ำออกนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนไปด้วยเลย เปลี่ยนเป็นของใหม่ไปด้วยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปถอดชุดถังพักน้ำของเราก่อนนะครับผมแล้วก็เรามาเปลี่ยนอุปกรณ์กันครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาถอด หม้อ พักน้ำของตัวสุขภัณฑ์ของเราออกนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในนะครับ ยางรองถ้วยน้ำนะครับ แล้วก็ตัววาล์วน้ำออกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดฝาตัวนี้ออกนะครับ ชุบ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันว่ามันหน้าตาเป็นแบบไหน นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นภายในของมันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวาล์วน้ำนะครับ น้ำเข้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัววาล์วน้ำออกนะครับ เขาก็จะมีลูกยางอยู่ด้านในนะคะแล้วก็จะมีน็อต2ตัว ครับผมอันนี้นะครับเราก็ได้แกะตัวถัง กักน้ำเอาไว้แล้วนะครับผมก็มันก็จะมีลูกยางสีดำอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการเปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเริ่มหมดสภาพแล้ว เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาด ถังเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกยางกันนะครับ ผมก็ถอดถังพักน้ำชักโครกออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ลูกยาง มันก็จะเปื่อยหมดสภาพแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนอย่างแรกนะครับ ส่วนที่สองที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวขาวๆเนี่ยครับ ก็คือเป็นวาล์วน้ำทิ้งนะครับ เวลาเรากดชักโครกเนี่ยน้ำก็จะออกจากรูนี้นะครับ ก็คือตัวนี้อีกด้าน นี่นะครับพอดีว่าทีแรกผมจะเปลี่ยนแค่ลูกยาง ก็ตัดสินใจเปลี่ยนมันทั้งชุดไปเลย นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เราก็จะถอดเกลียวนี้ออกนะครับ อันนี้คือของใหม่นะฮะ ใช้ บิดเอาก็ได้ครับ ใช้มือหมุนเอาออกเลยนะครับผม ตัวนี้ โอเคออกแล้วนะครับ เนี่ยครับ สภาพยางข้างในก็ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้คือต้องเปลี่ยนถ้าท่านไหนไม่อยากเปลี่ยนตัววาล์วตัวนี้ก็ ลองไปหาร้านวัสดุ ที่ขายอะไหล่สุขภัณฑ์เปลี่ยนเอานะครับผมพอดีวันนี้ผมหาซื้อไม่ได้ก็เลยซื้อมาทั้งชุดเลยจะได้จบนะครับ เรานะครับ ก็จะใส่ ตัว ท่อน้ำทิ้งกันใหม่เนี่ยครับที่น้ำทิ้งกันใหม่ ก็คือมันก็จะมีลูกกบปิดเปิดนะครับสำหรับน้ำ นะฮะแล้วก็มียางด้านใน นี่นะครับ ของใหม่ของเสียแล้วนะครับมาใส่กันเลย ผมขอเช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับผม เราก็จะเอาด้านนี้ลงไปเลยนะครับ โอเคได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ใช้ฝาปิดฝา เกลียวเนี่ยนะครับ โอเคเอาแค่พอตึงมือพอนะครับผมเรียบร้อยละ เราก็ใช้เนี่ยครับยางรองแท่น ฝาแท่นนะครับของ เป็นลูกยางแบบนี้นะครับก็คือวางไป นี่ครับเรียบร้อยผมก็ให้ดูด้านในนะครับมันก็จะแท่งก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปประกอบเข้าที่เดิมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ยางตัวนี้ด้วยผมจะเปลี่ยนน็อตไปด้วยเลยนะครับผมก็เอาถังพักน้ำนะครับ กลับมาไว้แล้วเตรียมประกอบนะครับผมใส่ลูกยางไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะก็คือขั้นตอนนะครับก็คือค่อยๆยกนะครับ มันจะมีรูพักน้ำอยู่ตรงด้านนี้นะครับรูที่น้ำลงไปในชักโครกอยู่ด้านนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็คือเอายางดำๆเนี่ย หย่อนลงไปนะครับ ผมใส่ลงไปก่อนนะครับ ก็วางลงไปประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาน็อตเนี่ย ยึดไว้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นน็อตนะครับที่มีลูกยางอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกันไปเลย นี่นะครับรูเล็กๆนี้ ก็จะเป็นช่องที่ใส่น็อตลงไปนะครับ มันก็จะมีอยู่2ด้าน ก็คือลูกยางต้องฝังอยู่ด้านบนนะครับปิดเพื่อที่จะไม่ให้น้ำซึมก็เดี๋ยวเราใส่น็อตให้เรียบร้อยนะครับผมครับผมก็เสร็จกันไปแล้วนะครับกับการเปลี่ยนพวก ลูกยางรองที่เก็บน้ำนะครับแล้วก็ วาล์วสำหรับทิ้งน้ำนะครับก็ เป็นอันว่าก็ไม่มีจุดรั่วซึมสำหรับ เจ้าถังน้ำของผมละถังน้ำสุขภัณฑ์ของผมละนะฮะถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้